พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี 3 จบ เสริมโชคลาภบารมีหนุนดวง ขับไล่ศัตรูและสิ่งอัปมงคล กราบพระสามครั้ง ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ตั้งสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนัง ปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปวิงสุนาราสภา ตันหังกะราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิง โมคลาโนจวามเก ทักขิเนสาวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโร กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสเตปิติภาคสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโล มเหสีจิตทวาทโก โสไมหัง วัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนาทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชะรันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสัทธิตา ระตนังปุริโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสังทิตา ชินะนานาวรสังยุตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัชชันตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัพพุทธปัชชเลชินะปัชระมัชชันหิ วิหรันตังมหินตะเลสทาปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุลักโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จะรามิชินะปัชชเรติ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปวิงสุนาราสภา ตันหังกะราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตทวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนัทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชะรันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสัทธิตาระตนังปุริโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสังทิตา ชินะนานาวรสังยุตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัชชันตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัพพุทธปัชชเลชินะปัชระมัชชันหิ วิหรันตังมหินตะเลสทาปเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุลักโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จะรามิชินะปัชชเรติ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปวิงสุนาราสภา ตันหังกะราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตทวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนัทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชะรันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสัทธิตาระตนังปุริโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปการสังทิตา ชินะนานาวรสังยุตา สัตตปาการลังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชชันตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัพพุทธปัชชเล ชินะปัชระมัชชันหิ วิหรันตังมหินตะเล สทาปเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุคุตโตสุลักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จะรามิ ชินะปัชชเรติ